โอเคครับอ่าเรา ได้ของฝากเต็มที่แล้วนะครับขึ้นเต็มคันรถเราก็จะเดินทางลงกรุงเทพ ครับนี่ของฝากข้างหลังนะครับเด้อผู้ใดถาของฝากถาได้ครับ ไปแล้วก็ตามไล่ทางผมว่าผมเสียนังอีก ถ้าร้านลอตเตอรี่บ่ท่านปิดนะครับ เดี๋ยวผมจะแวะซื้อคุปปั๊มนะครับสองถึงห้าใบนะครับ งวดนี้งวดวันที่สิบหกกันยายนนะครับ ผมจะซื้อสี่สองสอง แต่ผมจะแวะเบิ้งสุปั๊มเลยนะครับที่ขับผ่านของปั๊มมันนะครับ ว่าเบิ้งกันว่าสิได้จักใบนะครับเดี๋ยวพ่อไปฮอดเดี๋ยวผมจะเปิดในเบิ้งนะครับ ว่า ผมไปซื้อหม่องไหนเดียแต่ผมจะซื้อตั้งแต่อุบลนะครับอำเภอเดชซื้อซื้อมาแล้วนะครับ ซื้อมาแล้วได้สี่ใบยางชุดชุดละสองใบนะครับ ชุดละสองใบแล้วก็เดี๋ยว พ่อไปฮอด ห้องนะครับเดี๋ยวผมจะร่วมใบให้เบิ่งว่า ผมได้จักใบนะครับงวดนี้แล้วก็ลุ้นไปนำกันครับว่าสี่สองสองงวดนี้จะทำงานบ่เนาะครับเนาะ แต่ว่าผมก็ว่าน่าจะทำงานอยู่นะครับสี่สองสองบรรณาพลาดครับ เพราะว่าผมไปเบิ่งสถิติเบิ่งเปอร์เซ็นต์การออกมานะครับ ของ วันที่สิบหกกันยานะครับ สี่ สี่นี่เอ้ยบ่มันสี่ สอง สองนี่บ่ท่านบ่ท่านผ่านจัก จักงวดเลยนะครับตรงมีสองนะครับบ่แม่นของไอ้บ่แม่นหวยนะครับตัวนี้คือ ลอตเตอรี่รัฐบาลอ่า ลอตเตอรี่รัฐบาลนะครับมันจะมีสองพวงอยู่ตลอดแต่ว่า ผมมั่นใจสี่สองสองนะครับงวดนี้ลองมาครับผมจะได้จักไปไป let's go ลุยเลย ครับก็มาถึงปั๊มแรกแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับนี่ปั๊มแรกก็คือถนนสองสี่ผมวิ่งมาจากเดชอุดมนะครับนี่จากถนนสองสี่ปั๊มแรกปตทจะอยู่ตรงแยกนะครับเราจะเอาแค่ ฝั่งที่เราวิ่งเข้ากรุงเทพนะครับอีกฝั่งหนึ่งเราจะไม่เข้านะ เราจะเข้าฝั่งเดียวตอนนี้ก็อยู่แยกอะไร ขุนหารนะครับขุนหาร นี่เดี๋ยวผมให้ดูแยกนี้นะครับ ป้ายตอนนี้ก็คือนี่คือแยกขุนหารนะครับ เฮ้ยไม่ใช่นี่ว่าเขาเขียนมันเลี้ยวไปขุนหารนะครับแต่เขาจะเรียกแยกหัวช้างนะครับนี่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 ตรงแยกหัวช้างนะครับถ้าใครผ่านทางนี้ก็จะรู้นะครับ ว่าจะมีปั๊มตรงนี้ครับเป็นปตท เดี๋ยวเราจะเลี้ยวกันเข้าไปดูนะครับว่ามี ลอตเตอรี่สี่สองสองหรือเปล่านะครับมาเดี๋ยวผมเปิดไฟเลี้ยวเข้าไปดู มาครับแล้วก็เข้าไปซื้อน้ำที่เซเว่นเลยนะครับ ไปครับเราเลี้ยวเลี้ยว ดูนะครับว่าเราจะมี เขาจะยังขายอยู่หรือเปล่านะครับลอตเตอรี่ตอนนี้สี่สองสองนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับนี่ว่าปั๊มนี้มีขายลอตเตอรี่ไหมครับ น่าจะปิด อุ้ย เขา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 กำลังซ่อมแซมนะครับ น่าน่าจะปิดไปแล้วนะครับนี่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  นี่ครับที่ขายลอตเตอรี่ ที่ขายลอตเตอรี่ที่ขายลอตเตอรี่ ไม่มีครับไม่มีปั๊มนี้ไม่มีนะครับ โอ้ไม่มีครับไม่มีคนมานั่งขายเดินขายก็ไม่มีครับนั่งรถเลย โอเคปั๊มนี้ไม่มีนะครับวันนี้ หรือเขาปิดไปแล้วเรามาไม่ทันนะครับมา อ๋อน้ำเซเว่นเราก็ยังไม่ซื้อนะครับเดี๋ยวไปซื้อปั๊มหน้า มาครับ let's go ดูปั๊มต่อไปนะครับ หรือว่าเราจะได้แค่สี่สองสองมาจาก เดชอุดมนะครับสองชุดชุดละสองใบเป็นสี่ใบนะครับตอนนี้ นี่นี่นะครับนี่สี่สองสองเราที่ได้มาจากเดชอุดมนะครับ มาจากปั๊มปตทเหมือนกันแต่ตัวนี้พาพ่อไปหาหมอนะครับเราซื้อมาแต่ว่าไม่ได้ถ่ายนะครับนี่ นี่สองฝั่งสองฝั่งนะครับ ฝั่งละสองใบนะครับ เดี๋ยวพาไปดูแล้วก็เดี๋ยวเราดูปั๊มหน้าครับ ปั๊มหน้าน่าจะอยู่ที่สุรินทร์นะครับสุรินทร์ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะมีหลายปั๊มแต่ว่าไม่รู้เขาจะขายหรือเปล่านะเพราะว่า มันก็ค่ำแล้วตอนนี้ก็ห้าห้าโมงจะครึ่งแล้วนะครับ เพราะถ้าเรามาตอนเช้านี่เราจะเจอคนขายลอตเตอรี่อยู่นะครับ เราไปดูกันครับ โอเค let's go ลุยต่อครับดูปั๊มต่อไป ครับก็มาถึง ปั๊มที่สองนะครับที่จากศรีสะเกษมาตอนนี้ก็เข้าเขตสุรินทร์นะครับ นี่ปั๊มที่สองตรงสุรินทร์ ทุกคนผ่านทางนี้ ก็รู้ดีนะครับเดี๋ยวพาไปชมครับ มีลอตเตอรี่สี่สองสองว่ะครับเลขท้ายหรือสี่สองสองจะมาไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวพาไปดูครับ นี่ครับเรามาดูสี่สองสองกันนะครับ จะมีไหม หรือว่าเขาปิดร้านไปแล้วถ้าตรงนี้ปิดร้านก็น่าจะปิดยาวเลยนะครับ ลอตเตอรี่ แต่ผมว่า กลัวกลัวปิดนะครับเพราะมันค่ำแล้วนี่ก็จะหกโมงนะครับ เหลืออีกเท่าไหร่หกโมง เหลือหกนาทีหกโมงเย็นนะครับหรือว่ายังมีเหลืออยู่ แต่ก็มีลุ้นครับมีลุ้นพา แต่เซเว่นนี้ยังไงผมก็ต้องซื้อน้ำครับโอ้หิวน้ำไม่ไหว นี่ครับมาดูมาดูมีลอตเตอรี่ขายไหม เฮ้ยปิดปิดหมดเลย พี่น้องปิดหมดเลยปิดหมดเลย เอาไงดีเอาไงดีมีไหมปิดปิดแล้วครับ น่าจะปิดน่าจะปิด น่าจะปิดนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจอดก่อน อืม โอเคเฮ้ยยังยังอยู่พี่น้องยังอยู่เดี๋ยวผมพาไปดู นี่ยังอยู่นะครับนี่ยังมีขายอยู่นะครับนี่นี่นี่ผมพามาดูพี่น้อง นี่นี่ครับยังขายอยู่ปั๊มนี้ยังขายอยู่นะครับน่ะมีสี่สองสองครับ นี่ครับมาเบิ้งครับ นี่ปั๊มที่สองครับฮอดกรุงเทพจะได้จักใบนะครับ นี่นี่นี่นะครับนี่ สี่สองสองครับมีบ่
บ่มีจ้า
สี่สองสอง
บ่มีเลยค่ะ
มีแต่หนึ่งสอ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 ง สองสอง โมมี่ครับสี่สองสองโมมี่ครับพี่น้อง ปั๊มนี้ไม่มีนะครับนี่ปั๊มหน้าไปดูปั๊มหน้าครับ เดี๋ยวดูต่อไปว่าจะได้กี่ใบนะครับ นี่เมื่อกี้ว่าว่าจะไม่ซื้อครับนี่ไม่มีสี่สองแต่นี่ตระกูลสองสองผมเอาหมดเลยครับเอานี่มีอยู่สิบใบ เอาหมดเลยนะครับนี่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 ครับกับพี่เขานี่ ถูกถูกวันนี้ถูกถูกเฮงเฮง ไปดูปั๊มต่อไป เราก็จะออกจากปั๊มที่สองตรงซิลิแล้วครับเราก็ได้มาสิบใบนะครับแต่ว่า มีแค่ เท่าไหร่วะสองคู่นะครับเมื่อกี้ที่ได้เป็นคู่ครับที่เหลือก็จะเป็นใบกระจายกระจายกันครับแต่ว่าลงท้ายด้วยสองสอง แต่ว่ามีอยู่ทีเด็ดนี่นี่ทีเด็ดตัวหนึ่งคือตัวนี้ครับ ตองสอง <laughs> นี่ครับตอนนี้ เรารวมก็ทั้งหมดก็จะตอนนี้ก็ได้ที่ สิบสี่ใบนะครับแต่ว่าไม่ใช่สี่ของสองสี่ของสองเราได้ สี่ใบแล้วก็สองสอง สองสองก็คือ สิบสี่ใบนะครับนี่ทำไมผมถึงซื้อสองสองหรือสี่สองสองเดี๋ยวตอนท้ายผมจะมาบอกเหตุผลนะครับแน่ไป let's go ลุยต่อไปครับปั๊มหน้ามีหรือเปล่าครับนี่เก็บ เก็บเก็บครับนี่เก็บเก็บเก็บครับตรงนี้นี่ ไปไหนไปคนเดียวครับนี่เก็บแน่โอเคเดี๋ยวไปดูกัน ปั๊มหน้าครับว่าเขาจะยังขายอยู่หรือเปล่าแล้วว่ามีสี่สองสองอยู่เปล่าครับ ไป let's go ลุยกัน นี่ครับจากหัวค่ำ มืดแล้วครับตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงจะครึ่งแล้วครับเริ่มมืดแล้วนะครับนี่ ก็ฝนตกตามหลายทางนะครับนี่ วันนี้ขากลับอากาศเย็นดี ไปครับลุยต่อไป ดูปั๊มที่สามนะครับจะเจอสี่สองสองเปล่าหรือว่าเขาเลิกขายลอตเตอรี่แล้วนะครับ ดูกันไป let's go โอ้ เพื่อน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 โอ้ยดูดูดูพี่น้องพี่น้องเพื่อนเพื่อนดูโอ้ยพี่น้อง ตกอย่างแรงนะครับนี่โอ้ยแทบไม่เห็นถนนเลยนะครับเนี่ย เนี่ยดูนะครับนี่โอ้มาวันนี้อากาศเย็นดีนะครับ กลับลงมากรุงเทพรอบนี้อากาศเย็นดีครับอากาศเย็นดี อากาศเย็นดีสวีดัตแม่สวัสดีเลยโอ้ยสุดยอดเลยครับนี่ ตกอย่างแรงครับ โอ้ปลาคงลงหลี่เต็มเลยนะครับอยู่บ้านนี่ปลาลงหลี่ปลาลงหลี่ พี่น้องพี่น้องปลาลงหลี่แน่นอน แต่ไม่รู้ลุ้นๆครับนี่ถ้าสี่สองสองทำงานเข้าหกตัวข้างหน้า สามตัวข้างหน้าโดนด้วยแล้วก็ข้างหลังสี่สองสองนี่โอ้ ถือว่าอะไรสองสองที่มาโดนก็คงได้กลับบ้านเนาะอ้าว หายแล้วครับเบาลงขึ้นนิดนึง โอเคไปไป แถวนี้ใกล้จะถึงปั๊มอีกทีนึงหรือยังครับนี่ง่วงจอดพักก็บอกโอ้ช่วงนี้ยังไม่ง่วงหรอก ลุยกันไปลุยกันไป เราก็มาถึงอีกปั๊มนะครับนี่ยังอยู่เขตสุรินทร์นะครับนี่ตอนนี้อยู่แยกปราสาทนะครับ นี่เราจะแวะเข้าไปดูที่ ปั๊มปตทข้างหน้านะครับเห็นไหมครับนี่สีน้ำเงินนี่ครับ ปั๊ม ปั๊มตรงเลยเลยแยกปราสาทไปนิดนึงนะครับนี่ โอเคเดี๋ยวเลี้ยวเข้าปั๊มเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งว่ามีคนขายลอตเตอรี่หรือเปล่า เราจะตามหาสี่สองสองกันต่อไปลุย อันนี้ก็เป็นปั๊มที่สามนะครับที่เราแวะดูลอตเตอรี่นะครับ สี่สองสองของเรานะครับ เลยแยกปราสาทนะครับมานิดนึงยังอยู่ในเขตสุรินทร์นะครับยังอยู่ในเขตสุรินทร์ ป่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่ามีลอตเตอรี่หรือเปล่านะครับ ถ้าไม่มีลอตเตอรี่เราก็จะไปเข้าห้องน้ำนะครับเพราะตอนนี้ปวดขี้ <laughs> เฮ้ยแต่ตรงนี้น่าจะมีนะขนาดอเมซอนตรงนี้ยังเปิดนะครับแต่ตรงนู้นปิดแล้วนะครับนี่ หรือว่ามันอยู่แยกในเมืองก็ไม่รู้นะ โอเคเดี๋ยวผมหาที่จอดก่อนนะครับ โอ้ยยัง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 มีอยู่ครับลอตเตอรี่ เดี๋ยวผมพาไปดูครับอยู่ข้างๆเซเว่นยังอยู่ยังอยู่ยังมีครับ เราไปซื้อลอตเตอรี่เสร็จ เราค่อย มาขี้นะครับนี่ ไปเราไปไปดูกันเอ้าลืมเอาตังมา โอ้พี่น้องเอ้ย <laughs> จะไปซื้อลอตเตอรี่แต่ลืมตังค์นะครับโอ้ยลืมตังค์ไว้ในเก๊ะนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตังค์ก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาตังค์ก่อน ลืมลืมลืมกระเป๋าตังค์ เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งนี่ ลอตเตอรี่ตัวนั้นเราเก็บแล้วเอาตังค์กัน วันนี้ เราจะหมดกี่บาทนะครับกับสี่สองสอง เราไปดูครับ มีสี่สองสองไหม ไปเดี๋ยวพาไปดูครับ นี่ เราเดินผ่านหน้าเซเว่นมาครับ เราไปดูนะครับยังมีขายอยู่นะครับ ตัวนี้ น่าจะเป็นปั๊มแยกตรงอำเภอมันมันน่าจะใหญ่นะตัวอำเภอปราสาท ใหญ่กว่าตรงปั๊มแรกที่ที่เราผ่านนะ นี่แล้วเราก็จะไปดูสี่สองสองกันครับนี่เดี๋ยวพาไปดู มาครับมาดูมาดูมาดู มีหรือเปล่าเดี๋ยวผมมา นะครับมีสี่สองสองมา มาครับมาดูมีสี่สองสองมาครับนี่
สองสอง
สี่สองสอง
มีครับมี
สี่สองดึงดึงมาหมดเลยครับ
มีสามใบ
นี่ครับ ที่นี่มีนะครับมีมีอีกไหมพี่
ไม่มีแล้วพี่
นี่เอาสองสองนี่ด้วยครับ
เอากี่ใบ
ดึงมาเลยครับนี่
อันนี้ได้ไหม
นี่ดึงดึงมาเลยครับนี่
สองสอง
เราจะสี่สองสองกับสองสองนะครับ ที่เป็นชุดนะครับชุดชุดไม่มี
ไม่มีเลย ชุดใหญ่ไม่มีเลย
เก้าสอง ข้างบนนี่เดี๋ยวพี่
ไม่มีมีแค่นั้นเอง
มีไหม ทางนี้มีไหม
ไม่มีเลยครับ
หมดหมดแล้วนะครับที่นี่นี่สี่สองสองนี่ครับพี่หอกซื้อได้นะครับนี่ปั๊มเลยแยกประสานกับพี่เขานะมีเยอะครับ
ครับ สอง
แจ็คใบน่ะ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดใบ
แปดใบครับแปดร้อย
สอง สามสี่
มาครับนี่เราจ่ายตังค์พี่เขาสี่สองสองครับกับสองสองเดี๋ยวไปนับครับได้ที่นี่ได้แปดใบนะครับ
ห้า
ขอบคุณครับ โอเคครับนี่เราได้มาอีกแปดใบนะครับขอบคุณครับพี่
ครับเดี๋ยว
ขอบคุณครับขอบคุณครับนี่ครับนี่
ครับผมเรียบเรียบ ครับ
หาพี่เขาได้นะครับนี่ที่เลยปั๊มปราสาทนะครับนี่ขายลอตเตอรี่ครับข้างเพื่อน โอเคไปเรา เดินทางต่อ ไปดูว่าเราจะได้สี่สองสองกี่ใบเมื่อกี้ได้สี่สองสองมา สามสี่ใบแต่ว่ามันไม่ได้เป็นชุดนะครับ แล้วก็ได้สองสองไม่ไม่เป็นชุดนะเป็นหนึ่งใบ แล้วก็ เดี๋ยว ขึ้นไปดูบนรถอีกทีหนึ่งเนาะ แล้วก็ไปนับว่าได้กี่ใบ แต่ตอนนี้เดี๋ยวผมไปเข้าห้องน้ำโอ้โหปวดขี้ชิบหายเลย <laughs> โอเคครับ ครับเราก็มานับลอตเตอรี่กันนะครับนี่ ตรงปั๊มที่ ที่หนึ่ง ที่สอง ที่สามที่สามใช่ไหมผมจำไม่ได้ตรงสุรินทร์ตรงปราสาทครับนี่เราก็ได้ ตัวท้ายถ้าสองสองก็คือทั้งหมดแปดใบนะครับแต่ แยกมาเป็นสี่สองสอง จะมีอยู่สามใบนะครับแต่ไม่ได้เป็นชุดนะครับที่นี่ได้แค่ แบบเป็นคนละตัวแต่ถ้าเป็นชุดจะมีอยู่หนึ่งชุด ก็คือสองสองตัวนี้นะครับ จะได้ จะเป็น อะไรวะสองสองนี่นี่นี่ นี่สามศูนย์ห้าศูนย์ สองสองนะครับนี่ ก็จะเป็นแปดใบนะครับ ถ้าถ้าถ้าคิดสองสอง ตัวที่แล้วรวมเป็นสิบสี่ใบนะครับแล้วก็นี่อีกแปดใบเราก็จะเป็น ที่ เท่าไหร่ ยี่สิบสองใบนะครับก็คือสองสองนะครับเป็นยี่สิบสองใบเลยนะครับ แต่ถ้าสี่สองสอง สี่สองสองก็คือแต่ตัวหน้าไม่ตรงกันนะครับก็คือเฉพาะสี่สองสอง ก็คือ ได้ที่ ปั๊มในอำเภอเดชแต่ตัวนั้นไม่ได้ถ่ายนะครับได้มาสี่ใบก็คือสองชุดแล้วก็มาได้ที่นี่อีกสามใบนะครับไม่ได้เป็นชุดนะครับ เดี๋ยวไปไปถึงห้องนะครับแล้วก็พรุ่งนี้เดี๋ยวผมก็จะถ่ายรวม รวมๆว่าแยก มีได้สี่สองสองมากี่ใบนะครับนี่ เก็บครับเก็บที่เดิมเก็บที่เดิม อ่ะได้ยี่สิบสองใบแล้วครับสองสอง <laughs> โอเคครับ let's go ลุยต่อครับลุย นี่ครับเลยจากแยกปราสาทมานิดนึงนะครับมีการ ซ่อมถนนนะครับหรือทำซ่อมถนนใหม่นะครับขับขี่ก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับนี่ แล้วก็นี่มีปั๊มปตทแต่น่าจะเป็น แอล พี จี นะครับข้างหน้าแต่น่าจะไม่ได้แวะนะครับตรงนี้น่าจะไม่มีนะครับ น่าจะไม่มีคนขายลอตเตอรี่นะครับเราน่าจะไปปั๊มหน้าเลยครับแต่ยังไงมาถึงช่วงนี้ก็ ขับขี่ระมัดระวังครับ นี่ถนน ไม่ค่อยดีครับมีการซ่อมแซมอยู่ครับช่วงนี้ อันตรายครับฝนตกด้วย โอเคครับไปเราลุยกันต่อ let's go ลุย มาดูกันครับปตทที่สี่ครับปั๊มนี้จะมีสี่สองสองนะครับนี่ตรงนี้เข้าเขตบุรีรัมย์แล้วนะครับ อำเภอแรกของบุรีรัมย์ผมจำไม่ได้มันชื่ออะไรวะ จำไม่ได้วะ โคนชัยเหรอไม่ใช่หรืออะไรจำไม่ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูที่ปั๊มกันนะครับเพราะไอ เป็นแต่มันเป็นเขตบุรีรัมย์นะครับ โอเคเดี๋ยวผมให้ดู นี่ มาครับนี่ปั๊มไม่รู้ปิดหรือยังยังไม่ปิดนะครับนี่ อ่าว่ามีลอตเตอรี่ขายหรือเปล่านะครับนี่มาดูมาดูกัน จริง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 นะครับ เราจะ แวบเข้าไปหน้าเซเว่นเลยนะครับ ถ้าไม่มีเราก็จะออกมาเลยนะครับ ฟ้า ถ้ามีเพราะว่าถ้ามีก็จะส่วนมากจะอยู่ตรงหน้าเซเว่นนะครับ เราจะโค้งโฉบเลยนะครับ นี่มาดูกันมาดูกันฟ้า ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ไม่มีนะครับน่าจะ ปิดแล้วก็ไปแล้วครับไม่มีไม่มีครับ นี่โอเคครับไปปั๊มต่อไปตรงนี้ไม่มีครับ โอเคเราไปดูปั๊มต่อไปกันครับ ปั๊มปั๊มนี้ก็จะเป็นปั๊มก่อนเข้านางรองประมาณสักสามสิบกิโลนะครับ น่าจะอำเภออะไรวะผมจำไม่ได้สักที เพราะขัดขัดกันอยู่ เนาะ เดี๋ยวก็คอยเช็คเพื่อนๆเช็คดูอีกทีครับ ฝากเลยครับฝากติดตามด้วยนะครับ ไป ไปดูกัน ปั๊มต่อไปข้างหน้าครับปั๊มน่าจะเป็นปั๊มที่นางรองนะครับโอเค ลุยกัน let's go ครับตอนนี้ก็ เข้าเขตเมืองนางรองแล้วนะครับนี่สามแยกสามแยกนะครับนี่ทุกคนคงชินคุณตากันดีนะจ๊ะ นี่ป่ะ แล้วก็จะไปดูที่ปั๊มต่อนะครับไปดูว่าเขายังขายลอตเตอรี่หรือเปล่านะครับตอนนี้สี่สองสองเราไปดูกัน แต่ที่นางรองถ้าจำไม่ผิดนะครับปั๊มน่าจะเลยตัวอำเภอนางรองออกไป สองกิโลเมตรนะครับ สองหรือสาม สองดิ น่าจะสองนะครับถ้าผมจำไม่ผิด ไปไปดูกันนะครับเดี๋ยวถึงปั๊มถ่ายให้ดูชม อีกทีครับ ครับก็มาถึงปั๊มที่เลยนางรองออกมาประมาณสองกิโลแล้วนะครับไป เราจะเข้าไปดูกันยังมีคนขายลอตเตอรี่อยู่หรือเปล่านะครับ พอเรามามาตอนเย็นครับกลางคืนมันก็นิดนิดนึงครับหรือว่าปั๊มเขาจะปิดวะ ยังยังยังครับไม่ปิดเปิดไฟอยู่ ไปดูถ้ามีก็อยู่หน้าเซเว่นครับเดี๋ยวพอดีครับ จอดหน้าเซเว่นซื้อน้ำด้วยครับน้ำซื้อมาขวดเล็กขวดหนึ่งหมดแล้ว เดี๋ยวหาที่จอดนะครับไปดูแล้วก็ดูว่ามีคนขาย ลอตเตอรี่อยู่หรือเปล่านะครับมาเดี๋ยวผมพาเข้าไปดู แต่จาก สถานการณ์ แอบดูน่าจะไม่มีเลยนะครับน่าจะไปแล้วแต่ว่า เดี๋ยวเราก็ ต้องจอดซื้อน้ำครับมา เฟิร์สเนี่ยครับ หรือว่าเซเว่นก็ปิดวะ ปิดแล้วมั้ง ดูก่อนนะครับ เพอเพอเซเว่นอัดอัดปิดหรือเปล่าไม่น่าปิดหรอกเนาะ โอเคครับไม่มีครับปั๊มเลยนางรองหรือว่ามีวะเดี๋ยว ลุงที่อยู่ตรงนู้นเดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวไปดูตรงลุงว่าน่าน่าจะใช่หรือไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวต้องไปดูน่าน่าน่าจะเป็นลอตเตอรี่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันนะครับนี่ นี่นะครับลุงขายลอตเตอรี่ป่ะครับนี่ แม่นลอตเตอรี่ป่ะ โมเมนไม่ไม่ใช่นะครับไปเราไม่ไม่ใช่นะครับอ่าเราไปซื้อน้ำครับตรงนี้ก็ไม่มีครับเขาน่าจะ เพราะมันจะสองทุ่มแล้วนะครับโอเคไปซื้อน้ำกัน เดินทางต่อ ครับหลังจากเราเข้า เซเว่นไปนะครับนี่ไปซื้อน้ำก็ได้น้ำมาสองขวดกา ข้าวเหนียว นี่ อันหนึ่งเติมพลังครับ เดินทางต่อไปดูปั๊มนะครับว่าจะยังมีคนขายแต่ไม่น่ามีนะครับประมาณ นี่ก็ ประมาณสองทุ่มจะครึ่งแล้วนะครับน่าจะดึกแล้วครับ น่าจะไม่มีแล้ว แล้วก็น่าจะได้อยู่ที่เท่าไหร่นะยี่สิบสองใบนะครับน่าจะประมาณนั้นพอเรามามาตอนเย็นมันก็ค่ำก่อนถ้าเราวิ่งออกมา ช่วงเช้าน่าน่าจะได้เยอะอยู่นะผมว่าน่าจะได้ทุกปั๊ม โอเคเดี๋ยวไปลองดูกันถ้า อีกปั๊มสองปั๊มครับข้างหน้าดูถ้าไม่มีเราก็ ยิงยาวเลยครับ แล้วก็ไม่ได้แวะแล้วแล้วก็เหยียบให้ไปถึงห้องเลยครับแล้วก็นอนพักผ่อนกันนะครับ โอเค let's go ลุยเลย <laughs> มาครับก็มาถึงปตทถัดไปแล้วนะครับมีปั๊มถัดไปเพราะว่าเราเข้าที่หนองกี่ไม่มีแล้วแต่ตัวนี้ไม่ได้ถ่ายนะครับตอนนี้ก็เข้ามาพื้นที่ของโคราชแล้วครับนี่ให้ดูนะครับนี่ตัวนี้ ว่าจะมียังมีคนขายอยู่แต่ว่าดึกแล้วถ้าไม่มีก็ปั๊มอื่นเราก็จะไม่แวะนะครับห้องปั๊มนี้เข้าห้องน้ำอะไรแล้วก็ยิงยาวกลับถึงห้องเลยนะครับไปไปดูกันมีหรือเปล่า นี่ครับนี่นี่ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะครับ แวะจะแวะปั๊มแล้วครับตัวนี้อยู่โคราชอยู่ อำเภออะไรเขาเรียกอะไรวะ ที่เลยเลยเลยแยกที่ทำทำทางยกระดับขึ้นมาครับ ในแผนที่มันก็ไม่ได้บอกว่าไอเดี๋ยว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  ถ้าว่าสีคิ้วก็ไม่ใช่สูงเนินไม่ใช่เดี๋ยวนะครับ มียัง อ้าว ตัวนี้นะครับเซเว่นก็ปิดแล้วนะครับนี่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  แล้วงั้นเราก็เข้าห้องน้ำเลยเพื่อนๆ ห้องน้ำปิดด้วยหรือเปล่าอ๋อ ก็ โอเคนะครับ เราก็ ปิดปิดปิดจ็อบปิดดิวนะครับ ที่ยี่สิบสองใบนะครับ สี่สองสองได้มากี่ใบนะ จำไม่ได้ แต่สองสอง รวมสี่สองสองคือรวมมาทั้งหมดนะครับ ที่ได้มานะครับก็คือยี่สิบสองใบใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิด โอเคแล้วก็ เดี๋ยววัน วันหูวันวันลอตเตอรี่ออกนะครับ ออกผลนะวันพุธวันที่สิบหก กันยานะครับหกสี่เดี๋ยวผมพาไปดูอีกนะครับ เดี๋ยวผม ถ่ายวิดีโอให้ดูนะครับไลฟ์สดด้วยหรือเปล่า ไม่รู้ไม่รู้ ผมยังไลฟ์ไม่เป็นนะครับ ว่ามันจะโดนมีตัวโดนไหมครับ นี่สลากกินแบ่งเรา ซื้อมาสองสองครับ สองสองมีความหมายนะครับ ตอนนี้มีความหมายอยู่สองอย่าง นี่ที่ผมจะเล่าให้ฟังก็คือสองสอง พอดีเป็นวันเกิดป้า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 ผมนะครับ แล้วก็เป็นวันเกิดอีกคนหนึ่ง ที่ที่ผมรู้จักที่ผมรู้จักไปจีบเขาอยู่ไปจีบเขาอยู่ <laughs> โอเค ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามนะครับ ชายกกไม่สีนะครับ ทาง YouTube ก็ชายกกไม่สีทางเฟซ เอ้ย เฟซบุ๊กนะครับ แฟนเพจนะครับก็คือ จะมีสองก็คือชายกกไม่สีกับซุ้มชายกกไม่สีนะครับ ก็คือตัวนั้นจะเป็นไก่ชนนะครับ แต่ผมก็จะลงลงรวมๆกันนะครับ นี่ แล้วก็มี TikTok ด้วยชายกกไม่สีเอ้แต่ตัวนั้นไปเล่นเฉยๆครับไปส่องดูครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย